สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ หกสิบสี่ นะครับ ซึ่ง AION เรามีรถที่สดๆ ใหม่ๆ ก็คือ AION UT คันนี้นะครับ อยู่ด้านหลังของเราครับก็
วันนี้ผมเดินผ่านที่บูธของ AION แล้วรู้สึกสะดุดตากับรถคันนี้นะครับ
ครับ
รถคันนี้เป็นรถ รุ่นไหนครับ
เป็นรถรุ่นไซส์เล็กนะครับ ประมาณเหมือน city car ของประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งเราก็มี สอง เกรดรุ่นด้วยกันนะครับ คือรุ่นพรีเมียมกับรุ่น standard นะครับ ซึ่งรุ่น standard เนี่ยเราเริ่มต้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้เราจะให้ลูกค้า จองสิทธิ์ไว้ก่อน สองพัน บาทนะครับ เพื่อลดไป สองหมื่น นะครับ ก็จะเหลือ สี่สิบเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับผม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ประกาศตัวเป็นทางการ แต่ว่าให้ลูกค้ารับจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับ ส่วนรุ่นพรีเมียมก็จะราคา หกแสน กว่าๆเนี่ย แล้วก็ลด ลงมา สองหมื่น ถ้าลูกค้าจองสิทธิ์ สองพัน ไว้ก่อนในงาน ภายในวันที่ หก เมษายนนี้นะครับ ก็ราคา จะคัดโค้ดยังไงเนี่ยต้องรถมาจริงก่อน แต่ว่าคุณลูกค้าอย่าพลาดในการจองสิทธิ์เอาส่วนลด สองหมื่น ไว้ก่อนนะครับ
อยากสอบถามนิดนึงครับว่าแต่ละรุ่นมีแบตเตอรี่เท่าไหร่และความเร็ววิ่งได้เท่าไหร่ครับ
อ่ะตัวเริ่มต้น standard ครับ แบตเตอรี่ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ แล้วก็วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลครับ ส่วนตัวพรีเมียมก็คือแบตเตอรี่ หกสิบ กิโลวัตต์ วิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลครับ ต่างกันที่ระยะแบตเตอรี่แล้วก็ต่างกันที่ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ให้ลูกค้าดูรถแล้วสามารถจะเปลี่ยนเป็น สี่ร้อย ไป ห้าร้อย ก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นรุ่นตัว V อะไรก็ได้ แต่ขอให้จองสิทธิ์เอาไว้ก่อนครับ
โอเคทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันครับ
ครับ เราไปดูกันเลยครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้รันชีจากรามอินทรากมสองรันดี้โฮรันนะครับ มานำเสนอรุ่น AION UT นะครับ ซึ่งเป็นรถนำเข้าจากประเทศจีน แต่เรามีบริษัทในประเทศไทยชื่อว่า AION นะครับไทยแลนด์เป็นผู้จำหน่ายรถ UT ตัวนี้ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเป็นนกคูกทันสมัยนะครับ กับไฟ daylight นะครับ ไฟตัดหมอกด้านนี้สวยงามกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมดำ เงาสวยๆเลยนะครับ แล้วก็โฉบเฉี่ยวด้วยสมัยตามสมัยของบุคลิกที่ปราดเปรียวนะครับ เรามีสายชาร์จตรงนี้ครับเป็น วี ทู แอล ชาร์จได้ทุกรุ่นเลยนะครับของระบบรถไฟฟ้าครับ ภายในของเราก็สวยงามนะครับโฉบเฉี่ยวได้ทันสมัยกับ วัยรุ่นที่ชอบเลยนะครับ ด้วยซอฟต์แวร์ที่เรานำมาให้เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ตัวเดียวกับรถราคาหนึ่งล้านกว่าบาทเลยนะครับ มาให้กับ สิบสี่จุดหก นิ้วแจ่มๆนะครับ ซึ่งความการสัมผัสเมนูเนี่ยง่ายในการใช้งานครับผมครับเรามาดูที่แผง control นะครับ การใช้งานหน้าจอเนี่ยเรียบง่ายมากเลยนะครับ จะมีเมนูอยู่ฝั่งซ้ายเป็นเป็นเมนูหลักนะครับ แล้วก็เมนูขวารายละเอียดปลีกย่อย ว่าจะปิดม่าน ซันรูฟและ glass roof หรือเปล่านะครับ ถ้าเราปิดเราก็สั่งปิดอัตโนมัติได้เลย
อ่า
มีม่านพรางแสงให้นะครับ แล้วก็กันร้อนได้อย่างดีนะครับ แล้วก็คงทน ไม่แพ้ใครนะครับ แล้วเราก็สั่งเปิดได้ครับ เมนูที่สองเป็นนักห้องนักบินก็มีการปรับลมร้อนของเบาะได้ด้วยนะครับ การขับขี่ของเรานะครับ ก็มีหมวดต่างๆที่ หมวดสบาย หมวดสปอร์ต หมวดประหยัดนะครับไฮเทคมากๆเลยสำหรับตัวการขับขี่รถไฟฟ้า ซึ่งแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับตัวโครงสร้างของรถเลยนะครับ แล้วก็รับประกันถึง แปด ปีหรือว่า สองแสนสี่หมื่น กิโลเลยครับผม ซึ่งมากกว่า เพื่อนเลย ด้วยกำลังแรงม้าเนี่ยสองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดก็มากมาย โดยที่เราสามารถขับเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราสามารถเปิดซันรูฟกว้างๆ panoramic ได้เลยครับผม ฟังก์ชัน การเก็บของนะครับ ก็มีเก๊ะหน้านะครับ แล้วมีที่วางแก้วมี wireless charge นะครับ ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ ลูกค้าที่ชอบ manual เรายังมีให้อยู่นะครับ เปิดปิดง่าย ปิดช่องแอร์สะดวกสบายนะครับ การขับขี่เหมือน Mercedes-Benz ครับ รถเราเหยียบเบรกเอาก้านลงเดินหน้าเอาขึ้นถอยหลังกดในแกนกลางก็คือจอด parking แค่นั้นเอง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ลูกค้ายังกังวลว่าขับแล้วยัง กลัวชินกับการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ขวามือนะครับ รถจะไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้นในเวลาที่เราขับขี่ครับผม สวยหรู ดูดีนะครับ ด้วยราคา ไม่เกิน ห้าแสน หกแสน นะครับ
หน้า
เรามีสองรุ่นครับผม
หน้าจอนี้มีแสดงอะไรบ้างครับ
หน้าจอตอนนี้มันชาร์จอยู่ครับก็จะบอกที่เปอร์เซ็นต์ว่าเราชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งสายชาร์จฉุกเฉินเนี่ยชาร์จกับไฟบ้านปกติได้เลยครับผม ตอนนี้ก็ต้องรอเอาสายชาร์จออกก่อนมันถึงจะขึ้นมา มีการควบคุมการขับขี่นะครับแล้วก็มีตัวของ การใช้งานว่าเราวิ่งกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีระบบของ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่จะเป็นให้กับตัวท็อป ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในสเปคที่ ฟันธงกันอีกทีหนึ่งตอนที่ราคาเราออกมานะครับแล้วก็มีกล้องด้วยนะครับในการส่องด้านหลัง ที่ทำให้เรามองเห็นคนข้างหลังได้อย่างสบายโดยที่คนข้างหลังอาจจะไม่รู้ตัวครับผมแล้วก็ระบบของ ฟังก์ชันของที่กล่องให้มากับเกี่ยวกับ เอ ดี เอ เอส ก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ มีที่เก็บของด้วยครับกว้างๆขวางๆเลยครับผมแล้วก็
อันนี้ที่ของนี้เป็นตู้เย็นหรือเป็นลมผ่านครับ
อ่าเป็นรุ่นนี้จะไม่มีตู้เย็นนะครับเป็นที่เก็บของปกติแต่ก็กว้างขวางแล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยสำหรับรถคันนี้รถเล็กๆส่วนใหญ่จะไม่มีแอร์หลังให้กับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปดูแอร์หลังกันนะครับ รถคันนี้นะครับมีฐานล้อกว้างถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับเรานั่ง ไปแล้ว มีพื้นที่เหนือเข่าอีกเยอะเลยนะครับแล้วเบาะเบาะของรถคันนี้ก็สามารถปรับนอนแคมปิ้งได้อย่างสบายเลยนะครับเบาะนุ่มนวลนะครับทันสมัยแล้วก็อย่างนี้ยังสามารถปรับหลังได้อีกด้วยนะครับอีกหนึ่งระดับ
อ๋อ ปรับได้สองระดับเลย
อ่า อันนี้เรานั่งตั้งตรงนะครับแต่ส่วนนี้จะปรับอีกหนึ่งระดับที่ให้เอนสบายขึ้นนะครับผม ตอนนี้เราก็มีช่องแอร์นะครับให้กับคุณลูกค้าด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ แล้วก็มีไฟของหลังคาอยู่ด้านข้างนะครับทันสมัยสังเกตพาราโนมานะครับ ของกระจก glass roof ทำให้เราโปร่งโล่งสบายเป็นรถที่ เหนือระดับ ไม่เหมือนใครนะครับ
เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังอันนี้หนึ่งครับ
สำหรับด้านหลังนะครับก็เป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นท็อปครับผมแล้วก็เป็นตัวของ
สำหรับ อืม
การเก็บ ชั้นล่างด้วยนะครับซึ่งบางบางลูกค้าเนี่ยก็อยากที่จะไปนอนชายทะเล
โอ้โห คุณรัน
ครับ
รถคันนี้ถือว่าเป็นรถ city car ขนาดเล็กนะ
ใช่ครับ
และดูแบบค่อนข้างปราดเปรียวเลยทีเดียว
อ่าฮะครับง่ายครับ
มีกี่รุ่นกี่แบบกี่สีนะครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นตัว ยู ที ครับมีสองรุ่นนะครับรุ่นที่วิ่งได้สี่ร้อยกิโลนะครับแล้วก็รุ่นที่วิ่งได้ห้าร้อยกิโลครับผมแล้ว
อืม แล้วแต่ละรุ่นนี้มีราคาเท่าไหร่ครับ
ราคารุ่น standard รุ่นแรกครับจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็เราให้ลูกค้าเนี่ยจองสิทธิ์ สองพัน เพื่อได้รับส่วนลดสองหมื่น
อืมโอ้โห
นะครับ ก็รับตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็วิ่งได้สี่ร้อยกิโลแบตเตอรี่เนี่ยห้าสิบกิโลวัตต์นะครับส่วนรุ่นตัวพรีเมียมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ หกสิบกิโลวัตต์นะครับวิ่งได้ห้าร้อยกิโลราคาเราตั้งไว้ตอนนี้คือ หกแสนหกหมื่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
อืม
แต่ถ้าจองสิทธิ์ สองพัน เหมือนกันจะเหลือ สี่หกสี่ เอ็กซ์ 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 ครับ
อยากสอบถามพี่ในเรื่องของ warranty ในเรื่องการ ดูแลหลังการขายแล้วก็เอ่อหมายถึงโชว์รูมต่างๆนี่ตอนนี้มี
ครับ
มากไหมครับ
ครับตอนนี้ของเรามีศูนย์ AION ครับทั่วประเทศหกสิบศูนย์แล้วนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ warranty ตัวสูงสุดของ AION เนี่ยจะเป็น High-Tech เอช ที นะครับเรียกว่ารับประกันแบตเตอรี่กับมอเตอร์ตลอดอายุการใช้งานเลยครับผม
วันนี้ผม
ส่วนรุ่นอื่นก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลนะครับให้ความมั่นใจกับคุณลูกค้าว่าเราเนี่ยรับประกันแบตเตอรี่กับมอเตอร์มากกว่าแบรนด์อื่นเลยนะครับของรถไฟฟ้า แล้วก็ช่วงล่างนิ่มนวลถ้าลูกค้าขับแล้วลองนั่ง เบาะหลังนะครับเบาะหลังเนี่ยถ้านั่งแล้วไม่เวียนศีรษะไม่เวียนหัวอันนั้นคือตอบโจทย์คุณลูกค้าครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หลันมากนะครับที่เสียสละนำชมรีวิวรถ AION คันนี้นะครับ
ครับยินดีเลยครับผมถ้าต้องการติดต่อร้านให้บริการนะครับโทรมาได้ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับรันชิยินดีบริการครับอยู่รามอินทรากมสองติดกับบิ๊กซีลาดปลาเค้าครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาพี่รันกับผมพร้อมที่จะตอบคอมเมนต์นะครับวันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณพี่รันครับ